ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยโอ้ใกล้จะถึงแล้วจะ นี่รอหน่อย เจ้าป่าหน่อย
ฮ่าฮ่าฮิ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 ช้ามากขี้แพ้ของแบบนี้ใครดีใครได้
โอ้ยโอฟูนายอีกแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นายเป็นใครมาจากที่ไหนเหรอ ฮะว่าไงฮะ เขาพูดแต่คำว่ากอง
เขาชื่ออะไรเหรอ
ใช่นายมาจากไหนเหรอ
นายชื่อกองเหรอ
โอเคไปกันเถอะได้เวลาแล้ว
โอ้โห ฉันรักมัน ว้าวเจ๋งสุดๆไปเลย ว้าว สุดยอดเลย ว้าวกองสุดยอดไปเลยมหัศจรรย์ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นเลยเจ๋งไปเลยล่ะ ฮะ นายหิวเหรอกองอยากจะกินอะไรหน่อยไหม งั้นไปเลย
ทุกตัวอย่าแตกแถวแล้วตั้งใจฟังให้ดีนะ
รับทราบ
มานับไปพร้อมกัน1 2
3กองไม่ต้องห่วงนะอีกเดี๋ยวก็ถึงแล้วนายทำได้ดีเหมือนเราเลยล่ะนะสู้ๆนะ
1 2อีกรอบนะ
4
เฮ้ยหยุดก่อน โอ้ ว้าวว้าวว้าว
ล้มยังกับโดมิโนเลย
เอาล่ะทุกตัวตามฉันมาเดินหน้า ฮึบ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 วู้ เฮ้ย ฮะฮะฮะ ทำอะไรของเขากันเนี่ย
โอ้ยออกไปนะโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยหยุดนาที
3 4 3 4 3 4 3 4
ฮะไม่รู้จักนี่เหรอมันสนุกสุดยอดฮะดูเองแล้วจะรู้ ต้องทำแบบนี้ ว้าว ทาดา เห็นไหม gon สนุกสุดๆนายต้องลองเองนะ
เฮ้ยหยุดนายคิดจะทำอะไรกันน่ะ
โอ้เร็วเกินไป โอ้ย โอ้ยแย่แล้วล่ะ
ฉันไม่น่าปล่อยให้เขาเดินนำขบวนเลยฉันเหมาะสมจะเป็นผู้นำฝูงของเรามากกว่าเขาอีก
เจ็บ
ไม่ควรให้เด็กทำงานของผู้ใหญ่เลยโอ้น่าสินะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ได้ปลามั่งไหม
ไม่มีสักตัว
แม่จ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อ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 จ๋าแม่จ๋าหนูมาแล้ว gon อย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวฉันกลับมา
โอ้แหมเป็นไงบ้าง
สนุกไหมลูกฮะ
สนุกค่ะ
เลย
เพนนี่เพนนี่
พ่อคะ
เพนนี่
พ่อคะ
หิวไหมล่ะลูกฮะอ๋ออ๋อ อ๋อ
อ๋อ พ่อคะหนูมีอะไรอยากขอล่ะ ขอโทษที่ให้รอนะ พ่อฉันจับได้เมื่อกี้เลยล่ะเอาเลยกินสิไม่ต้องเกรงใจนะ
นายต้องชอบมันแน่ๆมันอร่อยมาก
ฮะ ไม่นะจะหล่นลงไปแล้ว เฮ้ยจับคืนไม่ได้ซะด้วย ทำไมเขายังไม่ขึ้นมาล่ะ ว้าวขอบคุณมากนะ
เป็นเพื่อนที่ดีมากเลย
ดูสิว่าเรามีอะไร หยุดนะ
โอ้ นั่นโอฟุ
มีปลาน่ากินแต่พวกนายไม่คิดจะเรียกฉันเลยนะฉันเสียใจมากเลยเนี่ย
โอ้ยโอฟูอีกแล้วพ่อคะ
เงียบก่อนลูก
อะไรจะยืนมองฉันกินแล้วไงไปเซ่ไปเลย อร่อยสุดๆไปเลยนะเนี่ย <laughs> กินเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอเลยว่างั้นไหม
เจ้านกตะกร้า
ฮะเมื่อกี้ว่าไงนะ ตะกละ
ไม่เอาหน้า
ปล่อยหนูค่ะพ่อหมอเนี่ยน่ะชอบขโมยอาหารเรายกโทษให้ไม่ได้
กล้าพูดแบบนี้เชียวแล้วเจ้าหนู อย่าเจ็บตัวไงฮะนายนะอย่าพูดแทรกระหว่างที่ฉันยังพูดไม่จบเซ่นายคิดจะทำอะไรกันแน่นะ ฮะ เฮ้ย โถ่ไอ้ ท่อ คิดว่าแค่นั้นฉันจะยอมแพ้งั้นเหรอฮะ เฮ้ยโอ้ยฉันไม่มีเวลามาเล่นกับนายหรอกนะฝากไว้ก่อนไม่นานฉันจะมาเอาคืน ใช่ อย่าบอกนะว่าเจ้าตัวเล็กนั้นบินได้เอาจริงเหรอเนี่ย เฮ้ย ทำได้ไงเนี่ย
โอ้เพื่อนลูกเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย
หนูรู้แค่ว่าเขาชื่อกองเขาเจ๋งมากเลยนะพ่อ
โอ้ยเอาละไปเถอะ
โอ้แต่กอง
ไปเถอะหน้าเร็วสิ
แต่พ่อคะกองเป็นเพื่อนหนู เราผ่านทุกอย่างมาด้วยกันเราทิ้งเขาไม่ได้นะกองกอง เฮ้ย
นี่ลูกยังคิดถึงกองอยู่เหรอเพนนี
ค่ะก็เราทิ้งเขานี่นา เขาอุตส่าห์ไล่เจ้าตะกละโอฟูให้
โอ้เพนนีกองปกป้องเราตลอดไปไม่ได้หรอกนะโอฟุก็แค่
อยู่นี่เอง ย่าฮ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 ่า
เพนนี
ฮ่า
เพนนีเอาเพนนีคืนมานะ
ลุกขึ้น นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้น เฮ้ยทำไมไม่สู้กับฉันซะซึ่งหน้าละพวกกลัวเป็นเต่าหัวหดไม่เก่งจริงนี่นะ
พ่อคะพ่อคะตื่นแล้ว
บอกลาโลกได้เลยสาวน้อย ฮ่าฮ่า ได้ตัวแล้ว
ไม่นะไม่ไม่
เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะคิดว่าบินได้เหรอปล่อยฉันนะปล่อยฉัน โอ้ โอ้พวกนายอีกแล้วอ่ะ ฉันไม่ว่างมากนะฉันต้องไปแล้วปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ปล่อยปล่อยลูกฉันก่อนสิ
ปล่อยฉันนะเจ้าเพนกวินอ้วนขาสั้น
ฉันไม่ปล่อย เฮ้ย
ไม่ ปล่อยฉันนะปล่อยฉัน
พ่อคะช่วยเขาด้วย
ไม่พ่อทำไม่ได้ ฮะเพนนี
โอ้โหระวังระวัง
ช่วยเราไปช่วย
ช่วยกันเร็ว
โดดแล้วโดด
ฉันขอเตือนพวกนายไม่รอดแน่สาบานเลย
อย่าปล่อยฉันนะ
อืม
เป็นไงสามัคคีคือพลังบอกแล้ว
แกโดนยำแน่
พวกนายจะทำอะไรอ่ะหยุดนะไม่
จิกจิกนี่เจอเลยเจอจิกจิก
ปีกฉันโอ้โห
อืม
โลนเลี่ยนเตียนเลยปีกของฉัน
นายจะไม่ได้บินไปอีกนานเลย
ถ้าคิดทำอะไรโง่ๆอีกเราจะดึงขนบนหัวนายทิ้งด้วยเข้าใจ
ฉันขอโทษให้อภัยฉันได้โปรดขอร้องละ
ชนะแล้ว
สามัคคีคือพลังใช่
หนาวจัง น้ำแข็งพวกนี้ทิ่มแทงจะไม่มีขนหนานุ่มคอยกันหนาวหนาวจัง ความผิดฉันเอง ฉันสมควรถูกลงโทษ หรือว่านี่จะกลายเป็นจุดจบของฉัน อุ่นจังเลย อุ่นมากนะฮะ
อุ่นพอหรือยัง
จะเฮ้ย เฮ้ย นี่พวกนาย
โทษทีนะเราไม่คิดว่ามันจะเย็นขึ้นแบบนี้
ใช่ นายน่าจะอยู่ร่วมกับฝูงจนกว่าขนจะงอกเหมือนเดิมนะ
โอ้พวกนายมานี่สิโอ้
รวมกัน